สวัสดีครับ สวัสดีโบโน่มาจินต้าเบฟทุกคนครับ โอ้รอวันนี้กันมานานไหมครับทุกคน อ่าเดี๋ยวขอ sound check ก่อนรอบหนึ่งได้ไหม สวัสดีข้างบนครับ ไหนสวัสดีซ้ายมือหน่อย สวัสดีขวามือ แล้วก็สวัสดีตรงกลางครับผม อ่า วันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมก็ ดีใจดีใจที่ทุกคนตั้งใจมาหาผมในวันนี้นะครับผมก็ อยากจะมอบโชว์สุดพิเศษหลายๆโชว์เนี่ยให้ทุกคนเลยนะครับผมก็หลังจากนี้จะมีโชว์อะไรบ้างจะมีใครมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ รอติดตามนะครับผม ก็ อ่ะผมมี วี ที อาร์ นะครับผมเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำตัว teaser โป
นี่อย่างเป็นทางการวันนี้เราได้เจอกันแล้วนะโนอึล
ใช่ จะบอกว่าจริงๆอ่ะจองคิวพี่โซไว้นานมากแล้ว
<laughs> แรงมากเออจริงๆเราเราได้เจอกันก็ค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกัน แล้วครั้งนี้เอาจริงๆพี่โซเป็นเกียรติมากๆที่ได้มางานแฟนมีตหนู ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะนี่ อะถ้าถามความรู้สึกพี่วันนี้พี่ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกโนอึลโนอึลรู้สึกไงบ้างวันนี้ ถือว่าเป็นแฟนมีตแรกด้วย
รู้สึกโคตรตื่นเต้นครับ
<laughs> เออ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เราซุ่มซ้อมมานานขนาดไหนกว่าจะเกิดงานนี้ขึ้น
เอ่อซุ่มซ้อมมาประมาณ ไม่ถึงเดือนสองสามอาทิตย์ใช่ครับผมเรียกได้ว่าคือเต็มที่มากเพราะช่วงด้วยเวลาที่มันจำกัดด้วย
ไม่ถึงเดือนเออ ใช่ไหม
อ่า
เต็มที่ไหมคะทุกคนเมื่อกี้เต็มที่ไหมคะ number one เธอเขาบอกว่าอยากเห็นโนอึลใกล้ๆจังเลยเนาะเอาไหมอ่าเดินหน่อยลูกเดินหน่อยอ่ะทักทายแฟนคลับแบบนี้ทักทายแบบนี้เออแบบข้างบนแบบนี้อ่าอ่ามาทางซ้ายบ้างลูกเอออันนี้ลูกชายพาลูกชายมาเจอนะคะเออ อ่ะทางขวาบ้างลูกนะคะเออ
ฮัลโหล
น่ารักไหมน่ารักไหม ลูกชายเธอน่ารักไหม น่ารักเนอะน่ารักเนอะอ่ะถือว่าผ่านไปแล้วสองเพลง
ใช่
จะมีโชว์อะไรพิเศษมากกว่านี้อีกไหมน้องอื่น
อ๋อเมื่อกี้แค่แบบน้ำจิ้ม
ฮะเอาล่ะ นี่เจ้าพ่อวัดไร่ขิงมาแล้ว
อาชีพหลักนักแสดงอาชีพเสริมปลูกขิง
เออ ปลูกขิงนะคะอ่ะถือว่าเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นเอางี้ถ้างานโชว์ต่อไปขอให้มันเวอร์กว่านี้
ใช่ครับ โอ้
ได้ไหม
ทำไมจะไม่ได้ล่ะอ่า
อ่า
เพราะที่นี่คืออะไร No in the first fan meeting เลยนะ
เออ งั้นต้องอย่างนี้สิลูกพี่ <laughs> เอาล่ะให้น้องอื่นเข้าไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะคะรับประกันว่าโชว์ต่อไปเวอร์กว่านี้
โอเค อุ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าขออนุญาตขออนุญาต shake hand เผื่อทุกคนโชว์ต่อไปต้องเวอร์กว่านี้นะ
แน่นอน
โอเค อ่ะเชิญเลยจ้า
เจอกันครับ
รอ ให้เลยเมื่อกี้คือที่สุดเลยนะคะอ่ะถามถึงความเป็นมาเป็นไปดีกว่าโนอึลทำไมเราถึงรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ได้ฮะ
เรารู้จักกันได้ไง
เฮ้ย
ทำไมทำไมถึงอะไรกันล่ะ
เอาละหรือว่าไม่รู้จักกัน
คือ ไม่ก็คือเป็นเป็นอ่าน้องเราเราเต้นกลุ่มกลุ่ม
เออ
อ่าเต้นด้วย
เดียวกันใช่ไหมอ่า
อ่
กัน
ใช่เป็นคนที่แบบเต้นอ่า
า
cover อะไรอย่างเงี้ยด้วยกันใช่ครับ
ใช่ไหม ผ่านเพลงแรกที่โนอินโนอินเต้นโนอินเต้นยังไง
อุ้ย
เอาแล้วเอาละทุกคนอยากรู้ไหมทุกคนอยากรู้ไหม
ทุกคนทุกคน
ทุกคนถ้าอยากรู้ต้องกรี๊ดดังๆอ่ะอยากรู้ไหม
ขอ
โนอึลอนุญาตให้ปิดหูได้
ขอเล่าหน่อยว่าแบบตอนแรกเจอพี่โนอึล
ยังไง ยังไง
เดินเข้ามาในห้อง
เออ
เขาดูเรียบร้อยมากค่ะทุกคน
อุ๊ย
เขาดูเรียบร้อยมาก
ก็ผมเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว
เออ เออใช
ไม่
่
เดี๋ยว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 ขยายประโยคท่านบอกว่าดูเรียบร้อยนะ
อ่าลุกไหล แต่ถามว่าความจริงเป็นไง
ไม่ความจริงก็
เออ
ก็ก็ก็ดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว
เออ
ยอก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 ไม่ความจริงพี่โนอึลเป็นคนน่ารักมากเออนาง
อ่า
friendly เป็นคนตลกด้วย
เนอะ โนอึลโนอึลก่อนก่อนที่เราจะเมาส์เอางี้ให้โนอึลพูดอะไรถึงพันก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยโนอึลไปแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยจัดเต็มเลยทุกคนใจเย็นนะอ่ะมา
อ่าก็ ก่อนอื่นขอบคุณก่อนเลยที่มาเป็น
ค่ะ
guest ในงานพี่นะคะ <laughs> ก็ตอนแรกไม่รู้ว่าน้องว่างไหมก็ติดต่อไป เพราะว่าจริงๆอ่ะ เอาเอาทำความจริงเลยดาราในวงการบันเทิงไทยที่ผมรู้จักผู้หญิงก็มีอยู่แค่ไม่กี่คน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะประเด็นคือที่ชวนมาคือรู้จักอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เธออย่าเพิ่งตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันนะ
ก็เลยแบบ
แล้วหนึ่งในนั้นคือพันโฟอีฟ
ใช่ ซึ่งพันเต้นเก่งมากก็เลยแบบอ่า
เอา
ไปละพันมาเป็น guest งานพี่ไหม
เออ
เออ อ่ะแล้วเราตอบว่าอะไรแบบแรกเลย
หนูอยากจะบอกว่าตอนที่รู้แบบหนูโทรหาพี่ไอว่าพี่วันที่ยี่สิบพอคอล็อกคิวห้ามไปไหนเด็ดขาดนะ
เออ อ่า
เออ
แล้วทุกคนแล้วทุกคนของเมางี้ก่อนจะบอกทุกคนว่าจริงๆวันนี้โฟอีฟต้องไปโชว์อยู่ที่ประเทศ
ญี่ปุ่นค่ะ
แล้วเดี๋ยวน้องขอบินตามไปเพราะว่าขอมางานโนอึลก่อนดูสิ
น่ารักไหมฝากเอ็นดูน้องผมเยอะๆด้วยนะครับ
เธอ เอ็นดูมากๆโนโนโนอ่ะโนอึลจ๋าเดี๋ยวให้โนอึลเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคครับ
พอ
온 세상이 다 소리치네요. 왜 이제ของเราในวันนี้ ต่างเป็นของกันและกัน นี่ใช่ไหมอะไรที่ใครกันว่ารัก เธอคือใครคนนั้น อย่างนั้น เสียงที่ดังจากใจเสียงข้างในหัวใจฉันไม่เคยจะใส่ใจ ฉันเพิ่งจะได้รู้ 함께 할게요. 추억이 될게요. 나 선물할게요. 불러줘요. 그래 이렇게
แบบเนี้ยยังไงความรู้สึกเรามันเป็นยังไงคะโนอึล
อืมตอนนี้รู้สึกเขินครับ
แต่มันก็เนอะเธอแต่ก็อวยพรกันมาตั้งหลายครั้งแล้ว
ใช่
ถูกไหม
จริงๆแต่ว่าฟังทีไรมันก็เขินอะใช่ไหม อ๋อ
ทำยังไงดี
ไม่
นี่แล้วจังหวะเมื่อกี้นะที่บอกว่า บอกผมอยากอวยพรคนข้างๆผมฉันก็เอ้ยมีมีฉันด้วยหรือเปล่าฉันได้ยืนอยู่ฝั่งนี้อ๋อไม่มีนะคะสายตาเขามองกันแต่คนนี้คนเดียวเลย อ่ะคุณมีอะไรจะบอกคุณบอสไหมคุณบอสอยู่หลังเวทีตรงนี้น่าจะได้ยินวันนี้เขามาเป็นแขกรับเชิญให้เรา
ครับก็อยากขอบคุณบอสมากๆบอสเป็นคนที่ไม่เคยลืม
ครับ
วันพิเศษต่างๆของผมเลย เอ่อ บอสเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดยิบยิบย่อยๆของผมมากเป็นคนที่แบบว่าจำได้ทุกอย่างผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ วันนี้ให้
ซึ้ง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 
ครับผมก็
อะไรครับ เทียนดับ
ขออธิษฐานก่อน เอานะ ขอบคุณครับ
เชื่อแล้วหรือยังว่าบอกให้เปลี่ยน memory card
ก็อยู่ด้วยกันไปแล้วด้วย ผมว่า ผมว่าผมจะยกเวทีนี้ให้กับโนอึลต่อแล้วจริงๆดีกว่าเพราะว่า
เออ
มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า โอเคครับยังไงก็ ฝากโนอึลต่อด้วยนะครับ
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงได้ไหมสิบแปดอยู่ด้วยกันสิบเก้าอวยพรยี่สิบก็อยู่วันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปไหนคะ
อะไรนะ อ๋อ นี่ เมื่อกี้ที่บอก อยากกินยำ
อ่างั้นทุกคน
คือเขาว่าสัญญากับผมไว้
ยังไง อ่า ทุกคนเราติดตามเลย
ใช่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ต้องมีสักวันหนึ่งพากันไปกินยำ
อ๋อ ต้องรอวันที่ ว่างหนึ่งสองอีกวันที่มีงานเพราะว่ากลัวเดี๋ยวหน้าบวม
อ๋อ
ไม่ คือผมอะทานได้แต่คนเนี้ย ล่าสุดผมถามตอนเที่ยงไม่กินข้าวหรอ
อ่า
กลัวหน้าบวมครับ
โอ้
กลัวเขากลัวแบบ
ย
เขากลัวจะแบบเออมีมีพุงพุงออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อก็เพิ่งรู้ว่าถอดแบบออกมีถอดเสื้อด้วยเพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่า
เออ เขาเพิ่งรู้เมื่อกี้แหละว่ามีถอดเสื้อด้วยเมื่อกี้นั่งเอ๊ะอยู่หลังเวทีก็นั่งแบบ นั่งดูในทวิตเตอร์อ้าว
พูดพูดขนาดนี้
อยู่ใส่ชุดเวทชุดแบบชุดอาบน้ำนี่
พูดขนาดนี้คือห่วงเขาหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ได้หัวแค่แบบเราก็เซอร์ไพรส์ไงว่าอ๋อ
อ่า
อ๋อขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่ว่าวันนี้เป็นวันของโนอึลครับผมใช่
ใช่ก็ให้เขาเต็มที่เนาะไม่เป็นไรนะ
ใช่แล้วครับผม
โอเคอ่ะขอบคุณคุณบอสค่ะ
ครับผมครับ
นี่ขอบคุณนะจ๊ะคุณเชิญค่ะให้น้องถือดอกไม้ไปไหมตลอดงานนี้เลย
เดี๋ยวแบบ
เออเออ no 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 no